ซาลาเปารสเด็ดขายดีครับหน้าตลาดสดพรเจริญ
ขนมจีบสัก30 บาท
ซื้อขนมจีบพร้อมได้พี่น้องผมก็ได้ ขายดีพี่น้องเราขายดีเลย รถเราคันนี้ก็โอ้หายากในรถคันนี้คนถาม ชื่อตลอดรถเรา พี่น้อง <laughs> ซาเล้งคันเดิมครับคันนี้ ซาลาเปา เอ๊ะน้อง เห็นเราไปมองได้ก็สนับสนุนเราเลยเด้อ เราเฮ็ดแซ่บเลยครับซาลาเปาเรา <laughs> สูตรนี่กว่า สูตรเลยซาลาเปาสูตรนี่กว่า สูตรเมืองขอนแก่นวะหรือยังไง <laughs> พ่อค้าคนเดิมครับแกจะไปทุกที่ทุกซอยที่มีคนอยู่เยอะๆ <laughs> สูตรเรากินทำให้อร่อยทำให้คิดถึงแล้ววะ บ่ได้กินดำมือนี่คิดฮอดพุ่นน่ะโอ้ยพ่อใหญ่ซาลาเปาคือบ่มาว่าแล้วเราสิว่านั่นนะเราเฮ็ดสูตรนั้นเลยเด้ บ่ได้กินบ่ได้แต่ละมื้อบ่ยอมบ่ได้ต้องได้กินบ่ได้ไป นี่ซาเล้งเนี่ยก็ ทุกวันนี้เขาก็จะฮิตเอาเวียบเนาะรถเวียบเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอารถเวียบแล้วเฮารถบีดรถเฮาฮอนด้าบีดเลย โอ้ยสมัยก่อนเนี่ยมึงโอ้ยผู้สาวซ้อนท้ายแฮงเด้อรถรุ่นนี้ ซาลาเปาเมืองคอนนะครับ เอาไปพ่อเราใส่กับซื้ออุดหนุนเลยเด้อพี่น้อง โอเคครับ